มือถือที่ชาร์จไวที่สุดในโลกครับ realme SUPERSONIC 320 วัตต์แบตจาก 1%ถึง 100%แค่ 4.3 วินาทีเท่านั้นครับ คลิปนี้เร่ง speed ให้ดูครับ แต่อิงเวลาวินาทีตอนนั้นได้เลย 4.34 วินาที เป็นมือถือที่ชาร์จไวที่สุดในโลกในตอนนี้ครับ realme SUPERSONIC
เป็นเจ้าแรกของโลกทั้งเรื่องแบตและชาร์จไว
จากรุ่นก่อนๆเนี่ย 240 วัตต์ ตอนนี้ 320 วัตต์แล้ว ภายใน 1 นาทีเนี่ยได้แบตเกือบ 29%เลยบอกเลยว่าโหดมาก เป็นเทคโนโลยีที่สูงที่สุดในตอนนี้ในบรรดามือถือทุกยี่ห้อครับเนี่ย 1 นาทีครึ่งได้ 41%แล้ว 50%ในเวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้นครับ นึกภาพง่ายๆ iPhone เราเนี่ยชาร์จประมาณ 25 วัตต์ครับ แต่อันนี้ 320 วัตต์มากกว่า 10 เท่า 3 นาทีก็ได้แบต 70%แล้ว และ 3 นาทีครึ่งก็ได้แบต 82%บอกเลยว่าโหดจริง และ1ถึง100%แค่ 4.27 วินาทีเท่านั้นอะแดปเตอร์นี่คือออกแบบเก่งมากๆครับ มีให้ถึง 2 รูแถมอะแดปเตอร์เล็กกว่าของ MacBook ซะอีก แถมมีระบบป้องกันต่างๆ เยอะมากครับ ปลอดภัยแน่นอน และแบตเตอรี่ 4 เซลล์แบบพับได้ครั้งแรกของโลกด้วย ไม่ธรรมดาครับ